วันนี้เราจะมาออกตลาดนัดนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมของเราพลาดไม่ได้ก็คือ
ยาค่ะ
ราวค่ะ
ยาความดันค่ะ
โอ้ความดันอันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นทรัพย์อันประเสริฐนะคะ
ไหนว่ายา
นี่นะคะ มีอันนี้1ลัง2ลัง3ลังกับ1ถุงนะคะ แล้วไปดูผลลัพธ์กันว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่
ใครจะยอมเป็น
เนี่ยแขวนเลย อยากไม่แขวนเนี่ย แขวนทางนี้มันก็ได้ หมดแล้วทางนี้50 บาทนี่โอ้โหไปซื้อตลาดนัดนี่เป็นร้อยนะ150ขึ้นนะ250ละอะ50 บาทพี่ตัว50 บาทค่ะพี่50 บาท60 บาท
เฮ้ยตัวนี้มาดีมากเลย
ตัวนี้ก็ผ้าดีนะพี่ใส่ได้เนี่ยเป็นของโปโลแท้นะโปโลแท้นะพี่ ถูกค่ะ50 บาทเหมือนกันงานแบรนด์นะ อันนี้เป็นชุดเซ็ตค่ะเสื้อขอโทษนะคะเสื้อกับกางเกงมีสีกับสีแดง